สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับเช้านี้จะมีให้เล่นแค่นิเคอิกับจีนเช้านะครับนิเคอิกับจีนนะครับ เพราะว่าฮังเสงปิดตลาดนะครับฮังเสงจะไม่มีนะครับ สรุปแล้วทั้งเช้าทั้งบ่ายก็จะมีจีนกับนิเคอินะครับ ก็สำหรับจีนเมื่อวานนี้เช้าปิด 15875 ครับบ่ายปิด 65875 ครับทำไปได้ครับ ก็อยากจะฝากไว้ครับเผื่อบ่ายลืมพูดนะครับ ปิดเช้าปิดอะไรลองเอามาเล่นบ่ายครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตแรกนะครับเผื่อบ่ายลืมพูดเนาะสำหรับเช้านี้มองเบื้องต้นครับเป็นกลุ่มเลขคี่ครับ13579นะครับเปิดมี 731 ขาด 599 กับ 5 ครับ โอกาสมา 1 ตัวเป็นไปได้ครับ แต่ผมมีเลขในใจของผมอยู่แล้วครับ เช้านี้ผมชอบ 8 ครับ วิ่งบนรูดล่าง 8 นะครับ วิ่งบนรูดล่าง 8 ครับ ถ้าถูกใจจัดแล้วกันนะครับ ไม่ชอบผ่านครับ จับที่บวกนะครับ ขอประทานโทษครับ จับที่ลบครับ ขอประทานโทษนะ จับที่ลบครับ 3820 ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ อยากให้แขกกดติดตามครับ 3820 ครับ 8870 ครับ 9860 ครับ 9860 โอเคครับ เอา 3 คู่นี้พอนะครับ 3 คู่ร้อยมัดอะไรดีมัดร้อยมัดอะไรดี เผื่อศูนย์ขึ้นบนครับ มัดศูนย์เข้าไปนะครับ ก็ฝาก 5885 ไป1หางครับ การทุนไปนะครับ 5885 ครับ 058 038 008 088 098 002 022 007 077 006 066 ครับจีนเช้าได้แนวนี้ครับอย่าลืมครับ 5885 ฝากไว้ไป1หางครับ